เส้นทางจากที่จอดรถไปอาคารผู้โดยสารของสนามบินดอนเมือง ดูเหมือนมันจะไกลมากเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป ซ้ายอีกนะครับซ้ายอีกแล้วก็ตรงไปตรงไปก็ยัง ยังดีนะครับตรงไปก็เลี้ยวขวาช่องทางนี้ บริเวณนี้มันติดแอร์ค่อนข้างอากาศเย็นก็ยังดีนะครับแอร์ตลอดเส้นทางเลย นู่นยาวไปครับยาวไปนี่มันทางไปนาหรือไปไหนกันแน่เนี่ยครับ ตรงไปอีกนะครับยังไม่ถึงไม่ถึง อ่า ผิดครับ ต้องไปชั้นสามอ่าลงทางย้อนกลับไป มัวเดินเอ้อระเหยอยู่นะครับเขาเรียกแล้วต้องรีบไปแล้วเกือบไม่ทันนะครับเกือบตกไฟแล้วแต่ก็โชคดี มาทันเวลาพอดีพบกันที่สนามบินเชียงใหม่ครับผม